ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Assassin's Creed สำหรับใครที่รู้จักซีรีส์ Assassin's Creed แบบผิวเผินอาจจะคิดว่า Assassin's Creed เป็นแค่การนำประวัติศาสตร์มาทำเป็นเกม แต่จริงๆมันคือการย้อนกลับไปมองสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต โดยมีเหตุการณ์ยุคปัจจุบันเป็นตัวเชื่อม ซึ่งเหตุการณ์ในยุคปัจจุบันนี้จะถูกเล่าในหลายๆสื่อ ไม่ว่าจะเป็นเกม นิยาย หรือ comic คลิปนี้เราเลยจะมาคุยกันว่า ในขณะที่เราย้อนเวลากลับไปดูประวัติศาสตร์ในช่วงเวลาต่างๆ ในยุคปัจจุบันกำลังเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยผมจะเน้นไปที่เนื้อหาภายในเกมที่เป็นสื่อหลักเท่านั้นนะครับ ย้อนกลับไปในอดีตนานมากๆ สมัยยุคอารยธรรมแรกเริ่ม เผ่าอีสุหรือที่บางครั้งถูกเรียกว่าเหล่าผู้มาก่อน พวกเขาเป็นผู้ครอบครองเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า ขนาดที่สามารถสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแรงงานได้ และเพื่อความปลอดภัย เผ่าอิสุจึงได้ฝังสารสื่อประสาทเอาไว้ในตัวมนุษย์ เพื่อที่ชาวอิสุจะได้ควบคุมมนุษย์ด้วยสิ่งที่เรียกว่า Apple of Eden ได้ แต่ก็ไม่ใช่ชาวอิสุทุกคนที่จะเห็นด้วยกับเรื่องนี้ หนึ่งในนั้นคือจูโน่ เธอเชื่อว่าสักวันหนึ่งมนุษย์จะต้องกลายเป็นภัย จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งตกหลุมรักมนุษย์ เขาเลยถอนสารสื่อประสาทเพื่อมอบอิสระให้เธอและมีลูกด้วยกัน กลายเป็นจุดเริ่มต้นของมนุษย์ลูกครึ่งอีสุอย่างอดัมกับอีฟที่สามารถต้านพลังของ Apple of Eden ได้เช่นเดียวกับชาวอีสุ ทั้งคู่จึงกลายมาเป็นผู้นำมนุษย์ในการต่อต้านอำนาจของชาวอีสุโดยการขโมย Apple of Eden และหนีออกมาทำให้เกิดเป็นสงครามระหว่างสองเผ่าพันธุ์และมี Piece of Eden อีกหลายชิ้นที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ครั้งนี้ ในระหว่างสงครามที่ยาวนาน โจโนที่มองว่ามนุษย์เป็นภัยอยู่แล้ว และคิดจะทำลายมนุษย์ให้สิ้นซาก ขณะที่ชาวอิสุอีกคนหนึ่งที่ชื่อมิเนอร์วาเห็นต่างออกไป เพราะมนุษย์ได้พัฒนาตัวเองจนสร้างสรรค์ศิลปะออกมาได้ เธอเลยคิดว่าเมื่อถึงจุดหนึ่ง มนุษย์อาจพัฒนาจนเป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่ร่วมกับชาวอิสุได้อย่างเท่าเทียมกัน แต่จูโน่ก็ไม่ยอมถอยในเมื่อแอปเปิลไม่สามารถควบคุมจิตใจมนุษย์ได้แล้ว เธอกับไอต้าที่เป็นสามีจึงเดินทางไปนครแอตแลนติสที่โพไซดอนปกครองอยู่ และแอบทำการทดลองโปรเจกต์โอลิมปัสที่เป็นการนำมนุษย์มาสร้างสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ที่ดุร้าย อย่างมิโนทอร์ สฟิงค์หรือไซคลอปเพื่อใช้กำลังควบคุมมนุษย์แทน แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ถูกจับได้ ซึ่งโพไซดอนไม่พอใจมาก เพราะเขาอยู่ฝ่ายที่พยายามเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชาวอิสุกับมนุษย์ทำให้ทั้งคู่ถูกเนรเทศออกมา แต่แล้วชาวอิสุก็ได้รับรู้ถึงภัยที่เป็นอันตรายกว่ามาก นั่นคือเปลวสุริยะที่กำลังใกล้เข้ามา มันรุนแรงขนาดที่จะทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ที่กำลังแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วเสียหายอย่างหนัก และสำหรับชาวอิสุที่มีจำนวนน้อยกว่ามากอาจถึงขั้นสิ้นเผ่าพันธุ์ได้เลย จูโน่ มิโนวาและจูปิเตอร์จึงร่วมมือกันหาทางรับมือกับเปลวสุริยะ และได้หนทางป้องกันมา 6 วิธี แต่ว่าในทุกวิธีต่างก็มีข้อเสียใหญ่ที่ทำให้ไม่สามารถทำได้จริง ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรหรือเวลาเตรียมตัวที่ไม่มากพอ หนึ่งในวิธีเหล่านั้นคือการย้ายจิตใจของตัวเองเข้าไปในร่างสังเคราะห์ที่ทนเปลวสุริยะได้ ไอต้าอาสายอมเป็นหนูทดลองให้จูโน่ แต่มันกลับทำให้จิตใจของเขาถูกทำลายจนมีสภาพกลายเป็นผัก ทำให้จูโน่จำเป็นต้องฆ่าสามีตัวเองเพื่อปลดปล่อยเขาจากความทรมาน และตั้งใจจะหาทางพาไอต้ากลับมาให้ได้ อีกวิธีหนึ่งคือการสร้างยาที่จะรักษาจิตใจของชาวอิสุและรอการกลับมาเกิดใหม่ในร่างมนุษย์ แต่มิเนอร์วากับจูปิเตอร์ไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้ เพราะมันก็เหมือนกับการตัดต่อพันธุกรรมที่จะส่งผลกับ DNA ของมนุษย์ในระยะยาวทำให้ตัวยานี้ถูกเก็บเอาไว้ในห้องนิรภัย แต่จูโน่มองว่ายานี้คือสิ่งที่จะชุบชีวิตสามีของเธอได้ เธอเลยเดินทางไปแอสการ์ดเพื่อร่วมมือกับโอดินที่ยังหาทางรอดจากเปลวสุริยะไม่ได้เหมือนกัน โอดินเลยไปขโมยตัวยานี้ออกมา และใช้มันร่วมกับต้นอิกดาซิลที่เป็นเหมือนซูเปอร์คอมพิวเตอร์ โดยแลกกับดวงตาข้างซ้ายเพื่อใช้เป็นต้นแบบ DNA ของชาวอิสุทำให้เมื่อเวลามาถึงกลุ่มของโอดินก็ใช้ยาเพื่อย้ายความทรงจำเข้าไปในร่างมนุษย์ และรอวันที่จะฟื้นกลับขึ้นมาในร่างของคนที่ถูกเรียกว่าเซจซึ่งเราจะได้เห็นเรื่องราวของเซจหลายคนในภาควาฮัลล่าไม่ว่าจะเป็นเอวอร์ตัวหลักของเกมที่เป็นเซจของโอดินซีเกิร์ตที่เป็นเซจของเทีย หรือบาซิมที่เป็นเซจของโลกิซึ่งอาการของคนที่เป็นเซจคือเมื่อถูกกระตุ้นอย่างถูกต้อง อย่างเช่นซีเกิร์ตที่แขนขาดเหมือนเทีย พวกเขาจะมีอาการเห็นภาพหลอนเพราะมีความทรงจำของตัวเองกับความทรงจำของอิสุปนกันอยู่ จนในที่สุดจิตใจของอิสุก็จะเป็นฝ่ายชนะและได้ควบคุมร่าง แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะทำสำเร็จ เพราะอย่างเอวอก็สามารถเอาชนะจิตใจของโอดินและคุมสติของตัวเองเอาไว้ได้ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นจูโน่ก็ได้ใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า The Eye ที่สามารถพยากรณ์อนาคตได้อย่างแม่นยำวางหมากของตัวเองเอาไว้ล่วงหน้า ก่อนที่เธอจะย้ายจิตใจของตัวเองเข้าไปในมหาวิหาร หลังจากเปลวสุริยะผ่านไป เผ่าพันธุ์มนุษย์ตายไปมาก และเผ่าอิสุก็ตายจนเกือบหมด ทั้งสองเผ่าพันธุ์จึงหันมาร่วมมือกันสร้างโลกใหม่ขึ้นมา จนเมื่อเวลาผ่านไป เรื่องราวของชาวอิสุก็กลายเป็นแค่ตำนาน และ Piece of Eden ก็กลายเป็นวัตถุวิเศษเหนือธรรมชาติไป แต่เมื่อคนหมู่มากมารวมตัวกัน ความเห็นก็แตกต่างกันออกไปทำให้เกิดเป็นกลุ่ม Order of the Ancient ที่คิดเหมือนจูโน่ คือมองว่ามนุษย์เป็นภัยต่อตัวเอง และจำเป็นต้องถูกควบคุม ซึ่งพวกเขาก็ได้พัฒนามากลายเป็นกลุ่มเทมพลาและกลุ่ม Hidden One ที่คิดเหมือนมิเนอร์ว่าว่ามนุษย์สมควรมีอิสรภาพ มีเจตจำนงเสรี ซึ่งพวกเขาก็พัฒนามากลายเป็นกลุ่มพาราดอนนักฆ่าทำให้ในขณะที่เทมพลาพยายามตามหา Piece of Eden เพื่อปกครองโลก กลุ่มนักฆ่าก็พยายามขัดขวางโดยการเอา Piece of Eden ไปซ่อนเอาไว้ ตัดมาที่ยุคปัจจุบัน สมาชิกเทมพลาได้แทรกแซงเข้าไปในองค์กรสำคัญต่างๆบนโลก และได้ก่อตั้งบริษัทแอปสโกขึ้นมา โดยมีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่เป็นเรือธงของพวกเขา คือเครื่องอนิมัสที่สามารถอ่านความทรงจำของบรรพบุรุษที่สืบทอดกันผ่านทาง DNA ได้ เมื่อสืบเจอสายเลือดของนักฆ่าที่เคยครอบครอง Apple of Eden กลุ่มเทมพลาก็ไปลักพาตัวเดสมอนด์ตัวเอกของภาคที่ 1 มาเข้าเครื่องอนิมัสเพื่อดูว่าอัลทาเอียที่เป็นบรรพบุรุษของเขาซ่อน Apple of Eden ไว้ที่ไหน แต่การใช้เครื่องอนิมัสก็ทำให้เกิดผลข้างเคียงที่เรียกว่า Bleeding Effect ทำให้เดสมอนด์ที่ได้รับความสามารถของบรรพบุรุษเริ่มมองเห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น และนั่นก็คือข้อความที่บอกถึงการมาของเปลวสุริยะครั้งที่ 2 ไม่นานหลังจากนั้นลูซี่ที่เป็นผู้ช่วยนักวิจัยของแอปสโกก็ช่วยเดสมอนด์หนีออกมา เพราะตัวจริงของเธอคือสมาชิกพาราดอนนักฆ่าที่แฝงตัวเข้ามาทำให้เดสมอนด์ได้เจอกับชอนและรีเบคก้าที่เป็นสมาชิกพาราดอนนักฆ่าเหมือนกัน ลูซี่เลยขอให้เดสมอนด์มาเป็นสมาชิกพาราดอนนักฆ่าด้วย และวิธีฝึกที่เร็วที่สุดก็คือการใช้เครื่องอนิมัส ระหว่างนั้นพวกเธอจะได้หาพิกัด Piece of Eden จากความทรงจำของเดสมอนด์เพื่อปกป้องมันให้พ้นจากมือของเทมพลาไปด้วย แต่นอกจากเดสมอนด์จะได้เห็นเรื่องราวของเอซิโอที่เป็นบรรพบุรุษของตัวเองแล้ว เขายังได้รู้เรื่องราวของชาวอิสุและวันสิ้นโลกที่กำลังใกล้เข้ามาจากมิเนอร์วาที่ตั้งใจส่งข้อความถึงเดสมอนด์ผ่านทางเอซิโออีกด้วย แต่พวกเทมพลาก็หาที่ซ่อนของกลุ่มเดสมอนด์จนเจอและส่งกำลังคนเข้าโจมตี ลูซี่เลยให้ Hidden Blade กับเดสมอนด์ที่ตอนนี้ได้ความสามารถของบรรพบุรุษมาอย่างเต็มเปี่ยมและฝ่ากองทัพของแอบสโกออกมาได้ จากเบาะแสที่มิเนวาให้เอาไว้ กลุ่มของเดสมอนด์เชื่อว่ากุญแจสำคัญที่จะช่วยโลกจากหายนะได้คือ Apple of Eden ทำให้เดสมอนด์ต้องกลับเข้าเครื่อง Animus 2.0 เมื่อได้ข้อมูลจากความทรงจำของ SCO แล้ว กลุ่มของเดสมอนด์ก็เข้าไปในโคลอสเซียมที่ Apple ถูกเก็บเอาไว้ และเมื่อเดสมอนด์สัมผัส Apple ทุกสิ่งรอบตัวเขาก็หยุดนิ่ง จูโน่ได้บอกเดสมอนด์ว่าจะมีหญิงสาวคนหนึ่งพาเขาไปสู่ประตู แต่เธอจะยอมให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ ว่าแล้วจูโน่ก็ควบคุมร่างของเดสมอนด์ให้ใช้ Hidden Blade ฆ่าลูซี่ก่อนที่ทั้งคู่จะล้มลง ในตอนนั้นเราจะได้ยินเสียงวิลเลียมพ่อของเดสมอนด์ดังขึ้นมาว่าให้รีบเอาเดสมอนด์กลับเข้าไปในเครื่องอนิมัส รู้สึกตัวอีกทีเดสมอนด์ก็ตื่นขึ้นมาใน safe mode ของเครื่องอนิมัสและได้เจอกับเครที่เคยเป็นหนูทดลองของเครื่องอนิมัสมาก่อน เขาอธิบายว่าตอนนี้ในหัวของเดสมอนด์มีความทรงจำของหลายคนค้างอยู่มากเกินไปทำให้ทางเดียวที่จะรักษาชีวิตเดสมอนด์เอาไว้ได้ คือต้องเอาเขาใส่เครื่องอนิมัสและดูความทรงจำที่ค้างอยู่ให้จบซะ ซึ่งในตอนจบของความทรงจำอัลตาเอียจะรู้ถึงความอันตรายของ Apple of Eden เขาเลยขังตัวเองเอาไว้เพื่อปกป้องมันจากพวกเทมพลาขณะที่บอกให้นักฆ่าคนอื่นๆหนีไป และเอซิโอก็ตามรอยจนได้เจอกับโครงกระดูกของอัลตาเอียและ Apple ที่เขาปกป้อง แต่เอซิโอกลับไม่ได้เอาแอปเปิลไป แต่เลือกที่จะทิ้งมันไว้แบบนั้น แล้ววางมือจากการเป็นนักฆ่าแทน เขารู้ว่าบทบาทของตัวเองได้จบลงแล้ว และพูดคนเดียวในห้อง พอรู้ว่าเดสมอนด์จะได้เห็นเรื่องราวของเขา ว่าฝากเดสมอนด์ใช้ข้อมูลที่ได้เห็นนี้ทำภารกิจของตัวเองให้สำเร็จด้วย ก่อนที่เดสมอนด์จะได้เจอกับจูปิเตอร์ที่เล่าว่า ตัวเขาจูโน่และมิเนอร์ว่าเคยร่วมกันหาทางยับยั้งเปลวสุริยะ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ เมื่อเดสมอนด์ตื่นขึ้นมาเขาก็นำทางชอน รีเบคก้าและวิลเลียมมาที่วิหารลับใต้เมืองนิวยอร์กและเปิดประตูด้วยแอปเปิลลูกแรกที่ได้มาก่อนหน้า พร้อมกับเสียงของจูโน่ที่บอกว่าเดสมอนด์ต้องหากุญแจให้เจอ ทันใดนั้นอาการ bleeding effect ของเดสมอนด์ก็กำเริบทำให้เขาเข้าสู่ความทรงจำของบรรพบุรุษทั้งที่ยังไม่ได้ใช้เครื่องอนิมัสในความทรงจำนี้เดสมอนด์จะได้เห็นเรื่องราวของคอนเนอร์ตัวเอกของเกมภาคที่ 3 ที่สามารถสื่อสารกับจูโน่ผ่านทางคริสตัลซึ่งในตอนจบจูโน่จะขอให้คอนเนอร์นำสร้อยของชาลส์ลีที่จริงๆเป็นกุญแจของมหาวิหารไปฝังไว้ที่หลุมศพลูกชายของอาจารย์ เพื่อให้เดสมอนด์มาเอามันไป หลังจากเข้ามาในมหาวิหารได้เดสมอนด์ก็พร้อมจะใช้อุปกรณ์ของจูโน่สร้างสนามพลังเพื่อปกป้องโลกจากเปลวสุริยะแม้ว่าการทำแบบนั้นจะต้องแลกด้วยชีวิตของเขาก็ตาม แต่ในขณะที่จูโน่พยากรณ์อนาคตผ่าน The Eye เพื่อวางแผนการทั้งหมด มิเนอร์ว่าที่ความเห็นตรงกันข้ามก็ได้มองผ่าน The Eye และรู้ว่าจูโน่จะทำแบบนี้เหมือนกัน เธอเลยทิ้งโฮโลแกรมไว้แฉเป้าหมายของจูโน่ว่าการทำแบบนี้นอกจากเดสมอนด์จะต้องตายแล้ว มันยังทำให้จูโน่เป็นอิสระอีกด้วยทำให้ถึงโลกจะรอดจากเปลวสุริยะได้ แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับการพยายามควบคุมมนุษย์ของจูโน่ต่ออยู่ดี แต่หากเดสมอนด์ไม่ยอมทำตามแผนของจูโน่มนุษย์ส่วนใหญ่จะต้องตาย และเดสมอนด์จะกลายเป็นศาสดาของโลกใหม่ที่ชี้นำผู้คนที่เหลือ ถึงอย่างนั้นเดสมอนด์ก็ยังเลือกที่จะตายเพื่อปกป้องโลก และหวังว่าเพื่อนชาวพาราดอนนักฆ่าจะหาทางขัดขวางแผนการยึดครองโลกของจูโน่กันได้ ความเสียสละของเดสมอนด์ทำให้โลกรอดจากวันสิ้นโลกมาได้ โดยแลกกับความตายของเดสมอนด์และการเป็นอิสระของจูโน่ แต่บริษัท Abstergo ก็ได้เก็บร่างของเดสมอนด์ไป และนำ DNA ของเขามาสร้างเป็นเกม Devils of the Caribbean สำหรับเครื่อง Animus รุ่นใหม่ภายใต้บริษัท Abstergo Entertainment ใน Assassin's Creed ภาคที่ 4 Black Flag เราเลยจะไม่ได้เล่นเป็นเดสมอนด์แล้ว แต่กลายมาเป็นนักวิจัย no name คนหนึ่งที่เข้ามาเล่นเกมที่สร้างจาก DNA ของเดสมอนด์เพื่อตามหา Piece of Eden ชิ้นต่อไป แต่เราก็ได้รับการติดต่อจากชอนและรีเบคก้าที่แฝงตัวเข้ามาเปิดร้านกาแฟในตึก Abstergo ไม่นาน Abstergo ก็ตรวจจับการแฮกได้ และ CCO ของบริษัทก็หายตัวไปด้วยทำให้เราและพนักงานทั้งหมดถูกนำตัวไปขังไว้ชั้นใต้ดิน แต่เราก็ได้รับการติดต่อจากชายปริศนาชื่อจอห์นที่บอกให้เราทำตามที่เขาสั่งหากอยากจะออกไปจากที่นี่ทำให้เราได้เปิดอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง และได้เจอกับจูโน่ที่ตอนนี้มีชีวิตอยู่ในภพดิจิตอลที่เรียกว่า The Grey ซึ่งจอห์นหวังว่าจูโน่จะเข้าสิงร่างของเรา แต่จูโน่ในตอนนี้ยังอ่อนแอเกินกว่าจะทำแบบนั้นได้ และตัวจริงของจอห์นก็คือเซจของไอตาสามีของจูโน่เขาเลยฉีดยาพิษเพื่อทำให้เราอ่อนแอลงไปอีก จูโน่จะได้เข้ามายึดร่างได้ แต่คนของ Abstergo ก็บุกเข้ามาฆ่าเขาซะก่อน เหตุการณ์ทั้งหมดรวมถึงการแฮกที่เกิดขึ้นเลยถูกเข้าใจว่าเป็นฝีมือของจอห์นทั้งหมด ต่อมาในภาค Rogue เราจะได้รับบทเป็นตัวละคร no name อีกคนหนึ่งที่เข้ามาในความทรงจำของเช แต่สัญญาณเตือนในบริษัท Abstergo ก็ดังขึ้นเพราะระบบตรวจจับไวรัสได้ ไวโอเลตที่เป็นคนดูแลความปลอดภัยและมาคุยกับเมลานี CCO ของ Abstergo Entertainment ว่าเธอจะลบความทรงจำของเชไปซะเพื่อจบปัญหา แต่เสียงของชายคนหนึ่งก็ห้ามพวกเธอเอาไว้ และให้แยกความทรงจำของเชออกมาศึกษาต่อ ชายคนนั้นคือเบิร์กสมาชิกระดับสูงของเทมพลาและหัวหน้าทีมซิกมาหลังจากที่เราได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดของเช เบิร์กจะสั่งให้เราลงไปบันทึกความทรงจำลงคอมพิวเตอร์ และเฉลยว่าพวกเขาคือเทมพลาในยุคปัจจุบัน เขาเลยบังคับให้เราเลือกว่าจะยอมตาย หรือจะสวมแหวนและมาเป็นสมาชิกเทมพลาด้วยกัน ก่อนที่ภาพจะตัดไปทำให้เราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วตัวละครของเราเลือกทางไหนกันแน่ แต่นั่นไม่สำคัญ เพราะในภาคนี้เราเป็นแค่ตัวละคร no name เท่านั้น แต่ที่สำคัญคือการได้เจอกับเบิร์กและไวโอเลตที่จะยังมีบทต่อไปในอนาคตครับ หลังจากนั้นในภาค Unity เราจะได้เป็นตัวละคร no name อีกคนหนึ่งที่ได้รับการติดต่อจากบิชอปหนึ่งในสมาชิกพาราดอนนักฆ่า และได้รู้ว่าบริษัท Abstergo กำลังตามหาเซจทั้งในอดีตและปัจจุบันสำหรับโปรเจกต์ฟีนิกซ์เพื่อเก็บ DNA ของชาวอิสุแบบเดียวกับจอห์นในภาคก่อนหน้าทำให้เราได้เข้าร่วมกับพาราดอนนักฆ่าในภารกิจนี้ และได้เข้าไปดูในอดีตของอาโนเพราะเขาจะได้เจอกับเซจคนหนึ่ง เราจึงต้องรู้ให้ได้ว่าเซจคนนั้นเป็นใครทำให้ได้เห็นว่าในปัจจุบันทั้งเทมพลาและพาราดอนนักฆ่าต่างก็กำลังหาสมาชิกเข้ามาเพิ่มในฝ่ายของตัวเอง ต่อมาในภาค Syndicate ปี 2015 เราจะยังอยู่กับบิชอปคนเดิมที่เบ้าหน้าเปลี่ยนไปเยอะ ครั้งนี้เธอจะให้เราได้คุยกับรีเบคก้าและชอนผ่านโดรน ทั้งคู่จะกำลังตามหา Shroud of Eden ในลอนดอนแข่งกับพวกเทมพลาที่กำลังเคลื่อนไหวแล้วเหมือนกัน เราเลยต้องเข้าไปในความทรงจำของสองพี่น้องฝ่ายในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเพื่อหาเบาะแส ระหว่างนั้นชอนกับรีเบคก้าก็จะบุกเข้าไปเผชิญหน้ากับอิซาเบลเพื่อเค้นข้อมูล แต่เบิร์กกับไวโอเลตกลับมาดักรอไว้อยู่แล้ว แต่ทั้งคู่ก็หนีออกมาได้ ถึงแม้จะไม่ได้ข้อมูลอะไรจากอิซาเบล แต่การที่เบิร์กอยู่ที่นี่ก็เป็นการยืนยันว่าผ้าคลุมต้องอยู่ในลอนดอนจริงๆ และลำพังแค่รีเบคก้าที่เป็นช่างเทคนิคกับชอนที่เป็นนักประวัติศาสตร์ก็ไม่พอจะสู้กับทีมซิกมาได้ บิชอปเลยจะส่งกำลังเสริมมาช่วย ซึ่งก็คือกาลิน่า master assassin จากสาขารัสเซีย หลังจากรู้ว่าพิกัดสุดท้ายที่สองพี่น้องฝ่ายเก็บผ้าคลุมเอาไว้ คือใต้พระราชวังแบ็กกิงแฮม ชอน รีเบคก้า และกาลีนาก็ไปที่นั่นเพื่อเก็บผ้าคลุม แต่กลุ่มของอิซาเบลก็มาถึงก่อน โดยมีเบิร์กกับไวโอเลตคอยคุ้มกัน ถึงแม้ชอนจะไม่อยากให้มีใครต้องตาย แต่พวกเขาจะปล่อยให้เทมพลาได้ Piece of Eden ไปไม่ได้ ชอนจึงสั่งให้กาลีนาฆ่าพวกเทมพลาให้หมด น่าเสียดายที่ในตอนกำลังจะชิงผ้าคลุมมาได้กองกำลังของแอบเซอร์โกก็ตามมาสมทบทำให้รีเบคก้าถูกยิง ทั้ง 3 คนจึงต้องยอมทิ้งผ้าคลุมและหนีออกมา แต่ในขณะที่ทั้ง 3 คนกำลังออกไปลุยภาคสนาม บิชอปก็ขโมยข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของอิซาเบลมาได้ทำให้ได้รู้ว่าหลังจากที่จูโน่เป็นอิสระ เธอก็มาเข้าร่วมกับฝ่ายเทมพลาซึ่งไม่น่าแปลกใจเพราะทั้งคู่มีเป้าหมายเดียวกัน คือการสร้างโลกที่สงบสุขภายใต้การควบคุมของพวกเขา และเป้าหมายที่แท้จริงของโปรเจกต์ฟีนิกซ์ก็คือการโคลนร่างอิสุขึ้นมาจาก DNA ของเซจเพื่อสร้างร่างใหม่ให้จูโน่นั่นเอง และพวกเขาก็ต้องการ Shadow of Eden เพื่องานนี้ด้วย น่าเสียดายที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เห็นจูโน่ในเวอร์ชั่นเกม แต่เรื่องราวของเธอจะถูกนำมาเล่าเพิ่มใน comic Uprising ว่า 2 ปีหลังจากนั้นจูโน่ได้สั่งให้เทมพลาไปจับตัวอีไลจา ลูกชายนอกสมรสของเดสมอนด์ที่เป็นเซจของไอตาเพื่อใช้ DNA ของเขาคู่กับผ้าคลุม และเร่งให้ร่างของจูโน่โตเป็นผู้ใหญ่ภายใน 24 ชั่วโมง แต่สุดท้ายกลุ่มนักฆ่าอีไลจารวมถึงเบิร์กที่รู้ว่าจูโน่คิดจะยึดเทมพลาก็ร่วมมือกันต่อสู้กับจูโน่และฆ่าเธอได้สำเร็จ โดยแลกกับชีวิตของชาลอตสมาชิกพาราดอนนักฆ่าที่เป็นตัวเดินเรื่องของ comic ชุดนี้ และเบิร์กยังระเบิดศูนย์วิจัยเพื่อทำลายทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ฟีนิกซ์และชาวอิซูอิกด้วย ส่วนไวโอเลตตัวจริงของเธอคือสมาชิกของ The Instrument of the First Will หรือที่มักถูกเรียกว่าลัทธิจูโน่ทำให้เบิร์กฆ่าเธอในฐานะคนทรยศของเทมพลาซึ่งหลังจากที่จูโน่ตายลัทธิของเธอก็ถูกทำลายไปด้วย และเบิร์กกับเทมพลาก็จะออกตามล่าชาวลัทธิที่ยังหลงเหลืออยู่ ขณะที่อีไลจาหนีไปได้ โดยที่ทั้งพาราดอนนักฆ่าและเทมพลาคิดว่าเขาได้ตายไปในการระเบิดครั้งนั้นแล้ว ต่อมาในภาค Origin เราจะได้รับบทเป็นเลล่า อดีตพนักงานบริษัทแอปสโกที่ช่วยพัฒนาเครื่องอนิมัสมาเป็น 10 ปี แต่ไม่เคยรู้เลยว่าบริษัทนี้เป็นพวกเทมพลาเธอได้รับมอบหมายให้เดินทางมาอียิปต์เพื่อสืบหาสมบัติบางอย่างด้วยเครื่องอนิมัส โดยมีเพื่อนร่วมงานชื่อดินน่าคอยช่วยเหลือจากโรงแรมทำให้เธอได้เห็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มพาราดอนนักฆ่า แต่ด้วยนิสัยที่ไม่ทำตามกฎระเบียบทำให้พวกเธอไม่ได้รายงานความคืบหน้ากลับไปที่แอปสโกบริษัทจึงส่งทีมซิกมามากำจัดทั้งสองคนที่ไม่ทำตามคำสั่งทำให้ดินน่าถูกฆ่าตายในโรงแรม ส่วนเลล่ารอดมาได้ด้วย skill นักฆ่าที่ได้มาจากอาการ Bleeding Effect เป้าหมายของเลล่าจึงเปลี่ยนไปกลายเป็นการหาทางทำลายอัปสโกที่ฆ่าเพื่อนของเธอ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ไม่นานหลังจากนั้น วิลเลียมที่เป็นพ่อของเดสมอนด์ก็มาหา และชวนเธอเข้ากลุ่มพาราดอนนักฆ่า เพื่อให้เธอช่วยพัฒนาเครื่องอนิมัสของพวกเขา ซึ่งเลล่าก็ยอมตกลงเพื่อจะได้สู้กับแอบเซอร์โกและจะได้ใช้เครื่องอนิมัสได้อย่างอิสระ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อน comic Uprising เล็กน้อยทำให้เลล่ามีโอกาสได้เป็นเพื่อนกับสมาชิกนักฆ่าหลายๆคน รวมถึงชาลอตที่ตายไปแล้วในภารกิจกำจัดจูโน่ด้วย จากนั้นในปี 2018 การศึกษาของเลล่าจะทำให้เธอเจอหอกของลีโอไนดัสที่มี DNA ของคาสซันดราติดอยู่ และได้ร่วมงานกับดรวิกตอเรีย อดีตพนักงานของแอปเซอร์โกที่ทำหน้าที่ดูแลผู้ใช้เครื่องอนิมัสจากอาการ Bleeding Effect เลล่าได้เข้าไปในความทรงจำของคาสซันดราเพื่อตามหาคทาแห่งเฮอร์มิสในนครแอตแลนติสที่สาบสูญเพราะฝ่ายพาราดอนนักฆ่าเชื่อว่า Piece of Eden ชิ้นนี้จะทำให้พวกเขามีพลังเหนือกลุ่มเทมพลาได้ แต่พอมาตามสถานที่ที่เห็นในความทรงจำเลล่าก็พบว่าคาสซันดราที่มีชีวิตเมื่อพันปีก่อนยังไม่ตายด้วยพลังของคทาแห่งเฮอร์มิสซึ่งคาสซันดราก็เตือนเธอว่าพาราดอนนักฆ่าและเทมพลาคือตัวแทนของกฎระเบียบและความโกลาหลทำให้หากเหลือแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะทำให้โลกเข้าสู่กลียุคฝ่ายพาราดอนนักฆ่าจึงห้ามแพ้แต่ก็ห้ามชนะด้วยคาซันดราเลยขอให้เลล่าทำลาย Piece of Eden ทั้งหมดซะหลังจากที่ทำตามเป้าหมายสำเร็จเพื่อรักษาสมดุลของโลกนี้เอาไว้หลังจากเลล่าให้สัญญาแล้วคาซันดราก็มอบคาถาให้เลล่าที่เธอเชื่อว่าเป็นคนในคำพยากรณ์ที่จะนำสมดุลมาสู่โลกและเมื่อไม่มีพลังจากคาถาคาซันดราก็สิ้นใจในแทบจะทันทีส่วนเลล่าที่มีคาถาอยู่ในมือก็สามารถสื่อสารกับอีสูชื่ออาริเทียที่สติของเธออยู่ในคาถาและเคยเป็นผู้ชี้นำให้คาซันดรามาก่อนได้ซึ่งเธอก็บอกให้เลล่ากลับเข้าไปในความทรงจำเพื่อดูบททดสอบแห่งแอตแลนติสที่ทำให้คาซันดราปกป้องตัวเองจากพลังของคาถาได้แต่การที่เลล่าใช้เครื่องอนิมัสอยู่ตลอดและยังกลายเป็นผู้ครอบครอง Piece of Eden ทำให้วิกตอเรียเป็นห่วงสภาพจิตใจของเลล่าวิกตอเรียเลยตามเธอเข้ามาที่แอตแลนติสและต้องสู้กับทหารที่แอบสโกส่งมาเพื่อชิงคาถาซึ่งเรื่องที่วิกตอเรียกังวลก็กลายเป็นจริงเลล่าในตอนนี้อารมณ์ไม่มั่นคงกว่าปกติมากส่วนวิกตอเรียจำเป็นต้องดึงเธอออกมาจากเครื่องอนิมัสและแยกเธอออกจากคาถาแต่นั่นกลับทำให้เลล่าควบคุมตัวเองไม่ได้และพลั้งมือฆ่าวิกตอเรียเลล่าตกใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปเรื่องนี้ทำให้อาริเทียคิดว่าเลล่าอาจไม่ใช่คนในคำพยากรณ์ก็ได้อาริเทียที่หมดความเชื่อในตัวเลล่าแล้วจึงบอกให้เลล่าเลิกคิดเรื่องบททดสอบแห่งแอตแลนติสแล้วออกไปจากที่นี่ซะแต่เลล่าโทษว่าเป็นความผิดของคาถาและตือจนอาริเทียใจอ่อนจนได้เข้ามาดูความทรงจำของแคสซนดราต่อซึ่งจะเป็นเรื่องราวช่วงที่จูโน่กับไอตาถูกขับไล่ออกมาจากแอตแลนติสและจบลงที่แคสซนดรากับโพไซดอนร่วมมือกันทำลายนครแอตแลนติสเพื่อความปลอดภัยของโลกนครแอตแลนติสจึงจมลงสู่ใต้ทะเลแต่อาริเทียก็ปลุกเลล่าขึ้นมาเพราะเบิร์กบุกมาถึงที่นี่แล้วเลล่าพยายามเจรจาว่าคาถาแห่งเฮอร์มิสสามารถรักษาเอลินาลูกสาวของเบิร์กที่ป่วยอยู่ได้แต่เบิร์กกลับไม่พอใจที่เลล่ายกเรื่องลูกสาวขึ้นมาและพยายามแย่งคาถาแต่เบิร์กก็ไม่สามารถเอาชนะเลล่าที่เป็นอมตะเพราะพลังของคาถาได้ทำให้เขาถูกเลล่าใช้คาถาแทงเข้าที่กลางหลังจนเป็นอัมพาตครึ่งล่างและถูกฝ่ายพาราดอนนักฆ่าจับไปเค้นข้อมูลส่วนเรื่องที่เลล่าฆ่าวิกตอเรียก็ทำให้ทีมไม่ไว้ใจเธอและถูกโหวตให้ออกจากทีมไป ต่อมาในปี 2020 จะพูดถึงเรื่องที่สนามแม่เหล็กโลกรุนแรงขึ้นเรื่อยๆมาตั้งแต่ปี 2012 ซึ่งก็คือตอนที่เดสมอนด์เสียสละตัวเองเพื่อสร้างเกราะพลังงานปกป้องโลกจากเปลวสุริยะจนตอนนี้มีแสงออโรราปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าและมีภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นทั่วโลกเลล่า ชอน และรีเบคก้าจึงต้องหาทางยับยั้งวันสิ้นโลกด้วยการเข้าไปดูความทรงจำของเอวอร์นักรบชาวไวกิ้งในศตวรรษที่ 9 ตามคำแนะนำของบุคคลปริศนาซึ่งครั้งนี้เลล่าจะต้องสวมเครื่องควบคุมอารมณ์เพื่อป้องกันไม่ให้เธอสติหลุดเหมือนที่แอตแลนติสอีกความทรงจำนี้ทำให้เธอได้รู้เรื่องต้นอิกดาซิลซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ชาวอิสุสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นวิธีที่ 7 ในการรับมือวันสิ้นโลกซึ่งเลล่าเชื่อว่าอิกดาซิลจะสามารถทำให้โลกย้อนกลับไปเป็นสภาพก่อนเกิดภัยพิบัติได้แต่หลังจากผ่านเวลามานานทำให้ตอนนี้ห้องอิกดาซิลเต็มไปด้วยกัมมันตรังสีเลล่าจึงต้องใช้พลังของคาถาแห่งเฮอร์มิสเพื่อปกป้องตัวเองและเข้าไปข้างในนั้น เมื่อใช้เครื่องอิกดาซิล เลล่าจะได้เข้าไปใน The Grey ซึ่งเป็นภพดิจิตอลและได้เจอกับบาซิมที่เป็นเซจและถูกโลกิยึดร่างไปแล้วทำให้เอวอร์ขังเขาเอาไว้ใน The Grey มาเป็นพันปี และก็เป็นเขาเองที่ส่งเมลนำทางให้เลล่ามาเจอโครงกระดูกของเอวอร์เพื่อให้เธอตามเบาะแสมาเจอกับเขาที่นี่ เลล่าเลยร่วมมือกับบาซิมเพื่อใช้ต้นอิกดาซิลโดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทำอยู่จะเป็นการปลดปล่อยบาซิมจากต้นอิกดาซิลด้วยกลายเป็นว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนที่อาริเทียหลอกให้เลล่ามาช่วยโลกิที่เป็นคนรักของเธอทำให้ในขณะที่จูโนวางแผนหลอกเดสมอนด์ที่อยากช่วยโลกให้มาปลดปล่อยตัวเองอาริเทียก็วางแผนหลอกเลล่าที่อยากช่วยโลกให้มาปลดปล่อยโลกิด้วยเหมือนกันทำให้บาซิมได้คาถาที่เลล่าเอาเข้ามาและหนีออกไปได้ขณะที่เลล่าที่ยังอยู่ในต้นอิกดราซิลจะได้เจอกับร่างแสงสว่างที่เรียกตัวเองว่า The Reader ที่กำลังคำนวณหาทางรับมือกับหายนะในอนาคตซึ่งจากคำพูดของเขาจะทำให้เราพอเดาได้ว่าเขาคือเดสมอนด์ตอนนี้เขาเชื่อว่าหากเดสมอนด์ไม่ได้เสียสละตัวเองและยอมให้โลกได้เจอกับหายนะตอนเปลวสุริยะครั้งที่ 2 มนุษย์จะเรียนรู้จากเหตุการณ์นั้นและสามารถรับมือหายนะครั้งนี้เองได้และบอกเลล่าว่าหากเธอออกจากเครื่องอิกดราซิลตอนนี้เธอจะตายภายใน1นาทีเพราะเธอไม่มีคาถาแล้วแต่เลล่าก็สมัครใจจะอยู่ที่นี่เพื่อช่วย The Reader หาทางปกป้องโลกเพื่อเป็นการชดใช้คนที่เธอทำร้ายทำให้ร่างของเลล่ากลายเป็นแสงสว่างไปด้วยเช่นกันและได้ส่งข้อความกลับไปบอกชอนกับรีเบคก้าว่าไม่ต้องตามหาเธอเพราะเธอปลอดภัยดีและได้พบกับความสงบแล้วไม่นานหลังจากนั้นบาซิมก็มาหาชอนและรีเบคก้าพร้อมคาถาซึ่งพวกเขาไม่พอใจที่บาซิมทิ้งเลล่าไว้ข้างในนั้นแต่บาซิมก็ขอเจอกับวิลเลียมเพื่อที่เขาจะได้กลับเข้ากลุ่ม Hidden One ที่ตอนนี้กลายเป็นพาราดอนนักฆ่าเพื่อสู้กับเทมพลาเหมือนที่เคยทำในอดีตแต่ในตอนที่ชอนกับรีเบคก้าออกไปหาวิลเลียมบาซิมก็แอบใช้เครื่องอนิมัสดูความทรงจำของเอวอร์เพราะเป้าหมายที่แท้จริงของเขาคือการตามหาลูกๆของตัวเองส่วนวิลเลียมก็มาเจอบาซิมผ่านเครื่องอนิมัสและตกลงรับบาซิมเข้าพวกเพื่อศึกษาว่าเขามีชีวิตรอดอยู่นานขนาดนี้ได้ยังไงและบาซิมยังต้องแชร์ความทรงจำของเขาเพื่อประโยชน์ของพาราดอนนักฆ่าอีกด้วยทำให้เราได้เห็นชีวิตของบาซิมสมัยที่เขาเป็นนักฆ่าในภาคมิลาจนั่นเอง จากนั้นในภาค Shadows เราจะได้เห็นอดีตผ่านเครื่อง Animus Ego ที่ถูกแฮ็กโดยใครบางคนที่เรียกตัวเองว่า The Guide เป้าหมายของเธอคือการพยายามพิสูจน์ให้อีโก้เห็นว่ามนุษย์สมควรได้รับเจตจำนงเสรี ขณะที่อีโก้มองว่ามนุษย์เป็นภัยกับตัวเองและสมควรถูกควบคุม ในตอนนี้ภาค Shadow ยังไม่บอกสถานการณ์ยุคปัจจุบันกับเรา แต่ก็ยังมีความน่าสนใจอยู่ว่าตัวจริงของ The Guide เป็นใคร หรืออีโก้จะเป็นสิ่งที่เหลืออยู่ของจูโน่หรือเปล่า ซึ่งผู้พัฒนาบอกว่าหลังจากที่เดสมอนด์ตายไป เนื้อเรื่องในยุคปัจจุบันก็กระท่อนกระแท่นมาตลอด พวกเขาเลยอยากวางรากฐานเนื้อเรื่องยุคปัจจุบันออกมาให้ดี โดยเริ่มจากภาค Shadow เรื่องนี้ทำให้หลายคนกังวลว่า Ubisoft จะทิ้งเนื้อเรื่องยุคปัจจุบันของเก่าไปเลย แต่ผมคิดว่าพวกเขาน่าจะมองว่านี่เป็นการเริ่มต้นเนื้อเรื่องยุคปัจจุบันบทใหม่มากกว่า เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ใกล้เคียงกับจุดเริ่มต้นของซีรีส์ Assassin's Creed ที่เดสมอนด์ต้องหาทางยับยั้งวันสิ้นโลกมากๆ เราเลยต้องมารอดูกันว่าหลังจากนี้เนื้อเรื่องยุคปัจจุบันจะเป็นยังไงต่อไปครับ